สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง Sodachannel1 นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องที่รวบรวมทริคง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆจากการสังเกตเลขจากการเก็บสถิติการเดินของเลขนะคะ วันนี้นะคะแอมมีทริคง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ เราต้องคิดว่ามันง่ายเนาะ มันก็จะง่ายตามที่เราคิดนะคะ ทริควันนี้คือให้เราสังเกตนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แอดยกตัวอย่างห้องแดงนะคะลอตโต้ VIP นะคะ วันที่ 23 กรกฎาคม 2020 นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลแนวตั้งนะคะ เบิ้ล0แนวตั้งนะคะ วันนี้เบิ้ล0แนวตั้ง ให้เราตามเลข3ชุดที่แอดให้นะคะ544771 อันนี้เอามาลากแตกนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปเจาะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ห้องลอตโต้นะคะ อันนี้นะคะ เบิ้ลแนวตั้งคือเลขเหมือนกันในแนวตั้งนะคะ 00 นะคะ เราจะลากชุดที่แอดให้นะคะ หรือว่าเจาะก็ได้นะคะเอาไปเจาะนะ544771 นะคะ อันนี้มาไหมมาในรอบที่ นี้นะคะ 15 นะคะ ลากแตกนะคะ 174 นะคะ ลองดูอีกมีไหม รอบนี้นะคะ00 นะคะ เลขเหมือนกันในแนวตั้งนะคะ เจอไหมชุดที่แอนให้นี่ลากแตกนะคะ 452 นะคะ ลากแตกจำได้ไหมคะ ลากแตกคือ อย่างชุด 54 นะคะ เราก็จะนับนะคะ 540 541 รันไปเรื่อยๆ จนถึง 549 เรียกว่าลากแตกนะคะ อันนี้เป็นรอบปัจจุบันที่แอดอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราย้อนดูลอตโต้ VIP กันไปอีกนะคะ เพราะว่าเบิ้ล00 วันหนึ่งอาจจะมาน้อย แต่แอดอยากยกตัวอย่างให้หลายๆวันนะคะ ยกตัวอย่างอีกวันหนึ่งนะคะ00 นะคะ 00 วันที่ 22 กรกฎาคมนะ เราลากแตก 4 ชุด 544771 นะคะ เป็นไงคะ ลากแตกนะคะ 740 นะคะ รอบนี้นะคะ เบิ้ลแนวตั้ง 00 นะ เลขเหมือนกันแนวตั้งนะคะ 00 วันนี้เอา 00 ก่อน เดี๋ยววันต่อไปค่อยเอาเลขอื่นนะ อันนี้เป็นไงคะ ลากแตกตัว ชุด 47 นะคะ เลขเหมือนกันในแนวตั้งนะคะเลขเหมือนกัน00นะคะตามชุดที่แอดให้3ชุดลากแตกนะคะ546นะคะรอบนี้ลากแตกนะมาในรอบแรกด้วยนะคะ คือการล่าเลขนะคะต้องเตรียมสเต็ป การเล่นไว้ให้ดีๆนะคะแล้วก็ตั้งเป้านะคะกำหนดทุน กำหนดสเต็ปการเล่นการเดินเงินแล้วก็ตั้งเป้าถอนนะคะอย่าเล่นแช่ทั้งวันนะคะ มาดูตัวอย่างวันที่ 21 นะคะกรกฎาคม 2020 ลอตโต้ VIP นะคะ รอบนี้นะคะ00นะคะเลขเหมือนกันแนวตั้งนะ544771ลากแตกนะคะเป็นไงคะมารอบแรกนะคะ871นะคะแล้วรอบนี้นะคะนี่เราเจอ00อีกนะคะลากต่อเลยนะคะเป็นไง มาในรอบที่2นะคะ771นะคะลากแตกนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของวันที่20กรกฎาคมนะคะ00นะคะ544771นะคะ544771เป็นไงคะลากแตกนะคะชุด54นะ เรามาดูตัวอย่างของห้องรวยนะคะวันที่23กรกฎาคมนะคะ เลขเหมือนกันแนวตั้งนะคะเหมือนกัน00นะ ลองดูนะคะ อันนี้นะคะ00นะคะให้เราล่างนะคะ544771นะคะ544771รอบนี้มาไกลไปหน่อยนะคะอันนี้ ลากแตก647นะคะ วันที่22กรกฎาคมนะคะห้องรวยนะ00นะคะ ลากนะคะ3ชุดที่แอดให้นะคะอันนี้มาเหมือนกันแต่อาจจะไกลไปหน่อยนะคะแอด ยกตัวอย่างให้เป็นตัวอย่างลองดูนะคะเราลองเอาไปใช้ดูนะ รอบนี้00นะคะ มาไหมมาไกลไปหน่อยนะคะ มาในรอบนี้นะคะ754นะคะ รอบนี้นะคะ00นะคะลากนะคะอันนี้ลากแตกนะรอบแรกเลยนะคะ247นะคะ อันนี้ของวันที่19กรกฎาคมห้องรวยนะคะ00นะคะแนวตั้งนะเลขเหมือนกันนะคะ00นะคือเบิ้ลแต่เบิ้ลแนวตั้งนั่นเองนะคะลาก3ชุดที่แอดให้นะคะ544771นะคะ มานะคะ467นะคะอันนี้ลากแตกนะ เราลองไปต่อยอดไปปรับใช้ดูนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ00เห็นไหมคะ เหมือนกันในแนวตั้งนะคะ544771นะคะอันนี้ลากแตกนะคะ745นะคะ แล้วรอบนี้นะ00ตรงนี้อีกนะคะ544771นะคะมาไหม มาในรอบนี้นะคะ ลากแตกนะคะ817นะ00นะคะเหมือนกันนะคะแนวตั้งนะ544771อันนี้ลงมาแต่ว่าลงมาไกลนะคะไกลไปหน่อย00นะคะ มาไหมคะ544771อันนี้ลากแตกนะคะมาในรอบที่2นะคะ แล้วอันนี้นะคะเราก็มาเจอ เบิ้ลแนวตั้ง00นะเบิ้ล00นะคะ ลากแตกนะคะ544771นะคะอันนี้ลากแตกชุด74นะคะ เลขเหมือนกันนะคะ00แนวตั้งนะคะรอบนี้นะคะ ลากนะคะ3ชุดที่แอดให้มาไหมคะมานะคะ3 4 5นะคะ ลากแตกนะคะ00แนวตั้งนะคะ544771นะคะลากแตกแล้วนะคะ701นะคะ วิธีการสังเกตไม่ยากนะคะแต่ต้องใช้บ่อยๆนะคะสังเกตบ่อยๆนะ
วันนี้แอดยกตัวอย่างให้เท่านี้นะคะ2ห้องนะห้องแดงกับห้องรวยนะคะเพราะในกลุ่มเราจะวาง2ห้องนี้นะคะวางเลข2ห้องนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์ส่วนตัวแอดมานะคะมาคุยกันนะ แอดขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะวันนี้ฝากช่อง Sodachannel1 ไว้ด้วยนะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะแล้วก็ฝากนะคะฝากโฆษณาด้วยนะคะพยายามดูให้จบเนาะอย่ากดข้ามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะแอดจะได้มีกำลังใจ ที่จะ หาทริคใหม่ๆนะคะมาลงให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ